สวัสดีค่ะแอดมินแก้วมาแล้วค่ะ วันนี้แอดมีเรื่องเล่านะคะ มาเมาส์มอยนะคะ วันนั้นที่ไปสัมภาษณ์หนุ่มฝรั่งเศสใช่ไหมทุกคนแอดก็ ทานอาหารเสร็จแล้วก็เข้าห้องน้ำเนาะก็ไปเติมลิปแมทลิปสติกมาดามซีเคร็ตของเรานี่แหละนะคะ ในห้องน้ำแล้ว มี สาวๆน้องๆสองคนนะแล้วก็ พี่คะ สวยจังแล้วโอ้โหลิปสวยใส่ลิปอะไรอะไรเงี้ยหนูขอลองได้ไหมก็เลย ได้ฉันน้องเอาไปเลยค่ะวันนั้นแอดทาเป็นเบอร์06เนาะ ไปดูกันค่ะ บรรยากาศถ่ายมาให้ดู <laughs> เดี๋ยวหาว่าไม่มีหลักฐานนะ แมทลิปสติกมาดามซีเคร็ตสวยยังไงนะคะ ไปดูกันค่ะ สวยจังสวัสดีค่ะสองสาวน่ารักจังเมื่อกี้ยังไงนะเห็นพี่ทาลิปอยู่ใช่ไหมแล้วมันสวยใช่ไหม ไหนไหนพี่ให้อันนี้เบอร์06นะคะ น้องขอทาลิปเนาะให้ไปเลยอะ น่ารักสวยมากเลย
ขอบคุณนะคะ
ชื่ออะไรคะยินดีค่ะชื่ออะไร
ชื่ออะไรนะมึงรู้แหละ
ชื่ออะไร
เอพิซูค่ะ
โอ้ยชื่อน่ารักจัง
เอพิซู
อีวิโซ
โอเค
อายุเท่าไหร่กันนะอายุเท่าไหร่
เต็มลาแล้ว17
17โอ้ยอันนี้18อ่ะไม่ใช่ ยินดีได้รู้จักนะคะ เข้าห้องน้ำทาลิปเติมแป้งก่อนที่จะไป สัมภาษณ์หนุ่มฝรั่งหาคู่นะคะ ก็สาวสาวน้อย มาจากอะไรอะเมียนมาเหรอ บอกลิปพี่สวยจังพี่สวยจังหนูขอทาได้ไหมวะสั้นอ่ะเอาไปเลยพี่ให้จ้ะแบรนด์พี่เองนะจ๊ะ เป็นไงบ้างคะ สวยไหมคะ ลิปนะคะ สวยไหมคะวันนั้นแอดทา06เนาะอันนี้ก็ หาคู่ของเราเดือนนี้นะ ก็ยังมีโปรโมชั่นนะคะแพ็กเกจ6 เดือนแพ็กเกจ1 ปีที่ลดหั่นราคานะคะ จนถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ แล้วยังมีโปรโมชั่นนี่เห็นไหมคะลิปสวยๆ คือคนแบบผ่านไปผ่านมาเห็นแล้วยังอดใจไม่ไหวถูกไหมอ่ะก็แมทลิปสติกมาดามซีเคร็ตนะคะ ของเรานะคะ3แท่งนะคะ3แท่งสำหรับสาวที่หาแฟนฝรั่งนะคะ3แท่งรับมูดโฟมน้องสาวหอมนะคะ เอาไปล้างจิโมจามะของเรานะคะ ดูแลน้องสาวของท่านนะคะนะก็ช่วงนี้มีโปรนะคะเซตนี้นะคะ 499 บาท รับฝรั่งงานดีของเราไปคุยทันทีนะคะ พร้อมแอดมินแก้วดูแลปรึกษาแนะนำตลอดการคุย ได้คู่ได้แฟนมาแล้วก็เยอะนะคะ ถ้าใครยังไม่พร้อมสมัครแพ็กเกจหาคู่เนาะถึงแม้ว่าจะลดกันหนำหันราคาขนาดนั้นยังไม่พร้อมก็มาลองเซตนี้นะคะ ได้มูดโฟม ได้แมทลิปสติกมาดามซีเคร็ตที่สาวๆ ได้ใช้แล้วต้องติดใจแน่นอนขนาดแค่เห็นแอดเดินผ่านอะยังขอแบบโอลิปอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่ก็ให้ไปนะคะ น้องถ้าเห็นคลิปนี้เนาะก็ มาสั่งซื้อได้นะ <laughs> นะแถมรับฝรั่งไปคุยด้วยนะคะ อย่าลืมโปรโมชั่นนะจ๊ะ บ๊ายบาย